ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
<laughs> ดูแลดีแบบนี้ผมถึงได้ซื้อประกันเพิ่มไงครับ <laughs> เฮ้ยจิ๊บมานี่เลยนี่มานี่มานี่
เฮ้ย สวัสดีพี่ อะไร
ได้ข่าวว่าเมียไม่อยู่สบายเลยละสิ
ใช่ เมียไม่อยู่ แต่ว่าแม่ยายอยู่ดิ
<laughs> เฮ้ยแม่ยายอยู่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อ๋อพี่ลองคิดดูดิ เวลาผมอยู่กับเมียนะ เมียทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ผมทุกอย่างเลยแล้วที่เมียไม่อยู่ แม่ยายอยู่ แม่ยายก็ต้องทำแทนเมียทำนู่นทำนี่ทำนั่น ทุกอย่างเหมือนกันพี่
แล้วทำอะไรบ้างวะ
อ้าวกวาดบ้านถูบ้านตากผ้ารีดผ้าแล้วก็ทำกับข้าวไง
โอ้โหก็ไม่เห็นเป็นไรเลยน่าอิจฉาออก <laughs>
ไม่ต้องอิจฉาพี่ พี่ลองคิดดูนะ อีกอย่างหนึ่งเวลาผมออกจากบ้านไปทำงานเนี่ย เมียต้องจุ๊บที จุ๊บทีซ้ายทีขวาทีแบบนี้ทุกครั้งเลย
นี่แกอย่าบอกนะว่าแม่ยายแกก็เฮ้ยไอ้โอ้ย
จุ๊บจิ๊บโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยตายยากจัง
นี่แม่ซื้อของเสร็จแล้วลูก เอ็งจะไปทำงานได้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งกลับมาจ้ะ
มา อ้าวเพิ่งกลับมาก็ต้องให้แม่หอมทิ้งลูก
โอ้ย
ครับ
โอ้ยโดนดอง
คุณแม่ครับ
ใครอ่ะ
คือเพื่อนผมเองครับกำลังจะไปทำงานเหมือนกันครับ
อ้าวกำลังจะไปทำงานดีเลย
เอ้ยเดี๋ยวครับผมลาออกแล้วครับ
ลาออกแล้ว เองลาออกแม่ต้องให้กำลังใจเองหน่อยนะลูกเอ้ย
โอ้ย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 แม่ครับผมลืมไปผมได้งานใหม่แล้วครับ
ได้งานใหม่
ใช่ครับ
เอ๊ะถ้าได้งานใหม่จูบตรงนี้ไม่ได้แล้วลูกถ้าได้งานใหม่ต้องไปจัดชุดใหญ่กับแม่ที่บ้านแล้วไป
เอ้าเฮ้ยแม่ครับไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บ
เฮ้ย
โชคดีนะพ่อตา
โอ้อะไรวะเนี่ย